สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเซอร์โวนะครับ เป็นเซอร์โวตัวใหม่เลย ก็อันนี้ก็เดี๋ยว ผมจะมาลองใช้ดูว่ามันใช้งาน กับรถบังคับ D90 ได้หรือเปล่านะ อันนี้เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กจริงหรือเปล่ามันดู เหมือนเหล็กอะ แต่บางอันมันก็ไม่ติดกับแม่เหล็กนะครับ เรื่องขนาดก็เท่ากันนะครับ มันเป็นขนาด ที่พอดีเป๊ะ กับอันนี้เลย ดู แต่ ดูเห็นไหม ขนาดเท่ากันเป๊ะๆเลย แต่ข้างในไม่เป๊ะนะครับ ข้างในมันเป็นเฟืองเหล็ก แต่อันเก่ามันเป็นเฟือง พลาสติกอะครับ จะลองแกะดูว่ามันเป็นเหล็กจริงป่ะ จะให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นเหล็กยังไงนะครับ โอเค ลองเลย โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ ลองเปิดดู ข้างใน เอาแล้วนะ จะลองเปิดดูว่าข้างในเป็นยังไง นี่ เป็นเหล็กสีทองนะครับ เฮ้ย พลาสติกหรือเปล่า ดูเห็นไหม กล้องไม่โฟกัส นี่ ผมสังเกตว่าไอตัวเฟืองมันดูใหญ่กว่าอันเก่านะครับ ใหญ่กว่า ไอตัวฟันเฟืองมันอะ ดูใหญ่กว่านะ ไม่ใช่ขนาดเฟืองแต่เป็นของฟันมันใหญ่กว่า ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นพลาสติกนะ ไอตัวสีขาวอะ แต่มันเป็นเหล็กสีขาวนะครับ ตกใจ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูว่ามันเป็นยังไง มันต่างกันยังไง นี่ครับ อันนี้เป็นพลาสติกเลยนะ เป็นสีทองเข้ม อันนี้สีทองอ่อน เห็นไหม แต่ไอเรื่องของฟันมันอะ อันนี้มันดูแคบกว่า ดูเยอะกว่า ไอ้กล้องเห็นไหมวะ นี่ มันดูแคบกว่านะครับ มันดูแบบเยอะกว่า ส่วนอันนี้ก็ เห็นไหมมันกว้าง มันเหมือนแบบฟันมันใหญ่กว่า มันดูแบบทนทานกว่า เวลาที่ยกอะไรหนักๆ มันจะได้ไม่งอ มันจะได้ไม่งอเร็ว นี่เสียกลับเอาออกทำไมไม่รู้ อันนี้ เดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบให้ดู นี่นะครับ เห็นไหม มันฟันของมันดูต่างกันเยอะมาก แต่เครื่องขนาดเท่ากันเลย ไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่า แต่ดูจากสายตาแล้วมันเท่ากันนะครับ ขนาดใหญ่กว่านะ ก็ ไอตัวบอดี้มันก็เท่ากันด้วย คือมันต่างกันแค่ไม่กี่อย่างเองอะ โอเค เดี๋ยวจะลองดูว่ามันเป็นยังไง ซื้อมาไม่ลองมันก็แปลกนะ อ่ะ ลองเลย เปลี่ยนมุมกล้องแป๊บ <laughs> อันนี้นะครับ เฮ้ย ติดแม่เหล็กด้วยเหรอ ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่ติดอะ ติด อ่ะ เห็นไหม ขยับเลย ก็มันเป็นเหล็กจริงนะครับ มันไม่ได้เป็นเหล็กปลอมนะ เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเสียบสายแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ขยับแล้ว อันนี้คืออันเก่า คือเฟืองมันร่วนครับ เดี๋ยวผม จะแกะเลย เอาละ นี่นะ อันนี้คือของแถมนะครับ เป็นตัวโยกของมัน นี่ นี่ อุ้ย รู้สึกว่ามัน รู้สึกแบบแปลกๆเลยอะ เสียงมันแบบเหมือนยังไงไม่รู้ เหมือนโฟมมั้ง โอ้โห ตามมือมากนะครับ แต่ที่ผมสังเกต เพิ่งสังเกตนะ คือมันหมุนช้า ช้ามาก แต่ก็แรงเยอะใช้ได้เลย ดูผมจะลองยกไอตัวรถดูนะ ไอตัวนี้น้ำหนักก็หนักอยู่ แต่ไม่ได้หนักมากเท่าไอตัวโครงรถนะ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ผมไม่กล้ายกแรง เดี๋ยวมันได้ยินเสียงเหมือนเฟืองมันโดนอัดแน่นยังไงไม่รู้ ไม่กล้ากดแรงเดี๋ยวมันรูดต้นเกมเลย พังก่อนผมยังไม่ได้ใช้
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it. In my eyes, I reach the sky.
Ay, running out of breath, I've been Running out of energy, telling all your friends you don't wanna be a friend of me. You making up lies, why am I getting all the penalties? I wanna talk about us, but they're talking to an enemy. I've been broken down like my food in my stomach. Hating these feelings, but act like I love it. I don't wanna cheat, nah, I want fair play. I don't wanna crash land like an airplane. I want you back, but when you act like that, like a one-sided talk, you don't call me back. Yeah, times were hard, and when you left, they got harder. My bed got colder and my room got darker. I'm still in love, I know, so are you. Why pray for the rain when our skies were blue? I'm still in love, I know, so are you. Let's talk tonight and we can talk it through.
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to idolize it. In my eyes, I reach the sky. Tell me if I'm lost in all the days it took. I gave it all I had without a second look. And I need breathing room. If I don't see you soon, I think I'll die inside. I blame it all on you. I think I'm gone for good. It happened faster than it should, and I was upside down. I must have misunderstood, but I still wish you were here. And maybe one day you will. And while I wait for you, I'll pop another pill.
Black long sleeve, I can see you're freezing. You know I'll stop your bleeding. Let's not make this hard. Let's just hit restart. Messed up badly, how this all happened. This world's a mess, so please don't leave us stranded.
I'm swimming in the ocean of fear. Back where I started, no closer reach it. I fade, and maybe I'll start to disappear as I cope with these emotions. I don't wanna get closer. I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to idolize it.
เอาละครับผมใส่เซอร์โวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะลอง test ดูว่ามันใช้ได้ดีหรือเปล่า ทำไมไม่ขึ้น ขึ้นสิขึ้น โอ้ มันลื่นเนี่ย ดินมันลื่นมากเลย ดินหรือดอกยาง เฮ้ย เป็นไร ทำไมไม่หมุน เดี๋ยว อ๋อ น็อตมันหลุด ที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมใส่อันที่มันยาวกว่าเดิมนะ อันเก่ามันสั้นมากเลย แล้วก็เล็กด้วย นี่ครับ เห็นไหม ดีเลย หมุนได้ดีเลย ผมจะลองกลับไปหมุนนี่ เลี้ยวได้ดีเลย แต่ข้อเสียของมันก็คือมันใหญ่ไปครับ มันใส่ยากมากเลย ใส่กับตัวรถคันนี้มันไม่มีน็อตให้มา ต้องใส่กับกาวครับ ดูดิ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองหมุนช้าดูมันจะดีแค่ไหน ลองดูนะ อันเก่ามันทำไม่ได้หรอก โอ้ ควันโคตรเยอะ โคตรเท่อะ พอเอารถไปลงตรงเนี้ย ดูดิ ควันออกเยอะเลย เข้าไป เข้าไป เข้าไปใหม่เลย ออกทำไมวะ ติด ติด นี่ โอ้ ไปได้เฉยเลย มันไม่ได้ติดอะไรเลยอะ เห็นไหม ที่มันไปได้ มันเป็นเพราะเซอร์โว มันไม่เกี่ยวกับมอเตอร์หรอก มอเตอร์ ไอตัวขับเคลื่อนไม่เกี่ยว มันอยู่ที่เซอร์โว เซอร์โวล้วน ล้วนๆเลย เห็นไหม ไม่มีระบบขับเคลื่อนมันก็ยังไปได้เลย ดู ติดละ ติดละ โอเค